นมัสการและสวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการจัดการเอกสารสำคัญของวัดนะครับ เมื่อท่านเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ท่านก็มาที่เมนูการจัดการเอกสารสำคัญครับ คลิกได้เลยครับ ก็มาเพิ่มรายการเอกสารนะครับ เอกสารของเราเป็นอะไรเราก็มากรอกชื่อนะครับ กรอกรายละเอียด เพิ่มเติมเนื้อหา แต่ก็ถ้ามีภาพประกอบก็เลือกภาพประกอบ หรือว่าจะเป็นไฟล์แนบเอกสารไปเลยนะครับเราก็มาพิมพ์ตรงนี้พอเสร็จแล้วเราก็เช่นเดิมครับบันทึกครับ เนื่องจากเป็นเอกสารสำคัญบางครั้งเราไม่ต้องการเปิดเผยให้คนทั่วไปเราก็มาติ๊กตรงนี้ครับไม่เปิดเผย จะดูได้เฉพาะภายในของวัดของเราเองนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นโฉนด ที่ดิน วัดโพชัยครับเราก็อธิบายไปนะครับ ตรงนี้นะครับโฉนดที่ดินวัดโพชัย ใส่รายละเอียดที่เป็นเนื้อหาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ครับ ตั้งแต่ปีพศสองสี่สี่ห้านะครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดต่างๆนะครับว่าเป็นโฉนดที่ได้รับจากใครนะครับ ใครเป็นคนถวายอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อบันทึกเป็นประวัติของวัดไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เรื่อยๆ ถ้าเรามีภาพประกอบเราก็เลือกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีไฟล์แนบไปเลยแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ สมมุติผมเลือกภาพประกอบมีโฉนดที่ดินนะครับ เลือกเรียบร้อยนะครับ เราไม่มีไฟล์แนบก็ผ่านไปได้เลยนะครับ เราก็บันทึก แต่การบันทึกของเราจะเห็นว่าเราไม่เปิดใช้งาน หมายถึงว่าดูได้เฉพาะทีมงานของวัดอย่างเดียวเห็นไหมครับ จะขึ้นสัญลักษณ์ตาปิดแสดงว่าเอกสารนี้คนอื่นจะดูไม่ได้ครับ ยกเว้นทีมงานของวัดเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเป็นรายการโฉนดให้เห็นครับ อันนี้คือการจัดการเอกสารสำคัญครับ ง่ายมากนะครับ เข้ามาแล้วก็เพิ่มระบบเพิ่มข้อมูลนะครับเข้าไป แล้วก็บันทึกแค่นั้นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ